สำหรับวันนี้นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องเวฟ110 i AT นะครับออโต้นะครับ ที่รถก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็ มีรถมาให้ทำนะครับ ก็ปัญหาก็ เนื่องจากว่าไฟไม่ออกหัวเทียนนะครับ ลองกดสตาร์ทด้วยเท้าดูก็คือไม่ออกหัวเทียน แล้วก็ กด สตาร์ทมือไม่ได้นะครับ กดสตาร์ทมือไม่ได้ ปัญหาก็เกิดอยู่ครับว่า ระบบ อาจจะไม่เหมือนเวฟทั่วไปนะครับ พอระบบไม่เหมือนเวฟทั่วไปก็ทีนี้ก็ปัญหาก็เกิดกระช่างละ ด้วยการ เขียนวงจร เพื่อที่จะไล่นะครับ เพื่อที่จะไล่หาว่า อาการที่ไม่ติดเนี่ย อาการที่ไม่มีไฟออกหัวเทียน พอลูกค้าได้เขียนมานะครับ ก็คือเราก็ ทำการแก้ไขให้นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวมาเล่าอาการเล่าสถานการณ์นะครับ ให้เพื่อนๆฟังว่า เราจะต้องไล่ยังไง อาการมันเป็นประมาณไหนนะครับ ในส่วนของเรื่องระบบ ไฟ ระบบมัดไฟ ไฟมาจากมัดไฟ มาตรงไหนนะครับ แล้วก็ไปยังไงต่ออะไรเงี้ย ในส่วนของเคสนี้ก็คือ ไม่มีไฟออกหัวเทียน เราก็ดูว่าหัวเทียนเป็นไงบ้างนะครับ ในส่วนของหัวเทียน ทำไมถึงไม่ออกมานะครับ เราก็ต้องไล่ไปที่ ในส่วนต้นตอก่อน ในส่วนของ มัดไฟ ของเคสนี้มัดไฟก็จะมีออกมาอยู่2สีนะครับ ก็คือสีขาวกับสีเขียว สีขาวไฟนะครับ ก็คือสีเขียวก็คือกาว เวลาเข้ามาก็จะมาเข้ามาอยู่ที่กล่อง อยู่ที่แผ่นชาร์จนะครับ อันนี้คือเราเช็คแล้วว่าไฟมาจากมัดไฟแน่นอน แล้วก็ สายกาวโอเคไม่ขาด สายไฟไม่ขาดนะครับ พอสายไฟไม่ขาดเสร็จแล้วก็เราก็จะดูว่าโอเคมัน มีความต่อเนื่องอะไรกันไหม ในส่วนไฟ ตัวแผ่นชาร์จนะครับ ก็จะมีสีกาว สีเขียว แล้วก็สีแดง แดงนี่ก็จะมาจาก แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือสีแดง น่าจะขาว สีพอดีมันมืดนะครับ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ตอนนี้ก็คือเวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจก็คือไฟก็จะมานะครับ ก็คือมันจะผ่านไปมา และอีกอันหนึ่งก็จะเป็นสี เหลือง สีเหลือง2เส้นนะครับเอาไปใช้งานในส่วนตัวอื่นนะครับ ก็ในส่วนของระบบไฟนะครับ ในส่วนของกล่องเราก็ดูสายไฟว่าเป็นไงบ้างนะครับก็คือ พวกกล่องมันก็จะไปคอย หัวเทียนนะครับตัวนี้คือเราเช็คแล้วว่าสายมันไม่ขาด แต่ทำไมถึงสตาร์ทไม่ติดนะครับ ในส่วนของคอยหัวฉีดทั้งหลายก็คือเราก็เช็คว่า ไฟมาเลี้ยงไหมเวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจไฟมาเลี้ยงหรือเปล่า พวกหัวฉีดพวก เขาเรียกว่า เซ็นเซอร์เดินเบานะครับก็คือเช็คดูแล้ว ไฟเวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจไฟเลี้ยงเขาเรียกว่าไฟเลี้ยงนะฮะมีไฟ ตรงนี้คือเราก็ดูแล้วว่าเอ๊ะทำไมยังไม่ติดอีก ปัญหาอีกอันหนึ่ง ก็ในส่วนของ การกดสตาร์ทนะครับพอการกดสตาร์ทนี่คือ เราดูแล้วว่า ปัญหาก็เกิดเหมือนกันเนื่องจากว่ามันไม่เหมือนเวฟทั่วไป พอไม่เหมือนเวฟทั่วไปแล้วเราก็ดูไล่ตามอาการนะครับว่าเราจะทำยังไงให้มันกดสตาร์ทแล้วติดได้ ก็เลยต้องเขียนแผนที่เขียนวงจรไฟมานะครับ วงจรไฟ นะฮะตัวนี้ กล่องนะครับ กล่องไฟ ตัวนี้ก็จะไปคอยหัวเทียนนะครับกล่องไฟคอยหัวเทียน ส่วนอื่นก็จะเป็นสวิตช์สตาร์ท สวิตช์สต็อปเบรกหน้าสวิตช์สต็อปเบรกหลัง สวิตช์กุญแจมันจะมีหลายสายนะครับออกก็คือสายแต่ละสายก็เอาไปใช้งานในส่วนเรื่องระบบไฟก็คือจะเป็นสีดำซะส่วนใหญ่นะครับเอาไปใช้งาน เรื่องระบบไฟ จ่ายไปที่ปั๊มติ๊กมั่งอยู่ที่อย่างอื่นหลายๆตัวนะครับ แต่นี่คือผมเขียนมาเพราะว่าคือเราอยากรู้ว่าการกดสตาร์ทจะทำไงให้มันสตาร์ทติดเนื่องจากว่า เรากดสตาร์ทแล้วคือมันไม่ติดนะครับก็เลยเราเลยมีปัญหาตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็คือเขียนวงจรไฟเพื่อให้รู้ว่า ไฟสีแดงไฟไปไหนมาตรงไหนนะครับกาวลงตรงไหนบ้างนะครับ อย่างเช่นนี้นะครับก็คือ เบรกหน้าเบรกหลัง ไฟท้ายนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ไปไหนก็คือสีกาวไปไหนมอเตอร์ สีแดงไปไหนก็คือรีเลย์สตาร์ทนะครับ ส่วนรีเลย์สตาร์ทก็จะมีเรื่องระบบไฟ สั่งการมาจาก สวิตช์สตาร์ทนะครับไฟพวกนี้เป็นไฟแช่นะครับก็คือไฟแช่มา เวลาเปิดสวิตช์กุญแจเนี่ยก็คือจะมีไฟแช่นะครับ มันก็จะตัดช่วงระหว่างที่เวลาถ้าเกิดว่าเรา ไม่กำเบรกหรือว่าไม่เหยียบเบรกนะครับ มันจะไม่สามารถที่จะกดสตาร์ทได้ เนื่องจากว่ามันต้องผ่านตัวสวิตช์ stop เบรกก่อนนะครับ ในส่วนไฟตรงนี้นะฮะ ต้องผ่านสวิตช์ stop เบรก แล้วไปไหนครับ ก็คือไปรีเลย์สตาร์ทนะครับ พอรีเลย์สตาร์ทเสร็จแล้วก็คือถ้า มันลงกาวนะครับ ลงกาวตรงไหนก็คือลงกาวไปที่ขาตั้งข้างนะครับ ตรงนี้คือเราต้องเอาขาตั้งขึ้นก่อนนะครับ มันถึงจะสามารถสตาร์ทติดได้ ถ้าเราเอาขาตั้งไม่ขึ้นก็คือมันก็ตัดระบบเหมือนกัน เพราะว่ากาวมันอยู่ตรงนี้ครับ กาวไอตัวกดสตาร์ทมันอยู่ที่ขาตั้งนะครับ และกาวอีกเส้นหนึ่งก็จะไปเข้าไปที่กล่องนะครับ มอเตอร์ ก็จะมีกาวลงนะครับ ก็คือกาวจากแบตเตอรี่ สายไฟมาจากรีเลย์สตาร์ทให้ดูตรงนี้นะครับ จุดสำคัญหลักๆก็คือขาตั้งครับ 2 stop เบรกสองข้างนะครับ ต้องดูให้ดีว่า stop เบรกเป็นไงบ้างทั้งสองอย่างเลย สามารถที่ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะฮะก็คือวงจรเขาจะมาควบคู่กัน เหยียบเท้าก็ได้ กำที่มือขวาก็ได้นะครับ ก่อน ตรงนี้ก็คือสวิตช์กุญแจนี่คือโทษทีสวิตช์สตาร์ท เราต้องเช็คก่อนว่าไฟมีแช่มาไหม เวลาไฟแช่คือตอนไหนครับ ก็คือตอนกำเบรก เพราะว่าคือเราจะดูแช่เลยไม่ได้ ถ้าเราไม่กำเบรกหรือว่าเหยียบเบรกนะครับ อันนี้ตรงนี้ต้องดูให้ดี ตรงนี้ก็ผมก็ทำการเช็คตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็ โอเค ตอนนี้คือกดสตาร์ทได้ปกติแล้ว ก่อนอันนี้คือก็ปัญหาก็เกิดอยู่ เพราะว่าทำไงก็ไม่ติดนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวกดสตาร์ทให้ดู ต้องกำนะครับ อันนี้ก็ส่งงานได้นะครับ อีกอันหนึ่งก็ตัว อันนี้คือ รีเลย์สตาร์ทนะครับ รีเลย์สตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือสายเช็คให้ดีนะครับ เรื่องสายไฟแล้วก็เรื่องฟิวส์ทั้งหลายนะครับ ก็คือเช็คให้ครบ นะครับ แต่ เรากดสตาร์ทเสร็จติดแล้วกดสตาร์ทได้มอเตอร์หมุนทำงานอะไรปกติ แต่ถ้ามันไม่ติดไม่มีไฟก็ต้องดูให้ดีนะครับ เรื่องกล่อง ว่ากล่องมันทำงานไหมกล่องมันเสียหายหรือเปล่านะครับ หรือว่าก็คือสายขาดหรืออะไรเงี้ย ก็คือสายไฟไม่แช่อะไรเงี้ย พอสายไฟแช่ แล้วกดแล้วไม่ติดก็ต้องดูว่ากล่องมันสั่งงานหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือให้ดูตรงนี้ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็สำหรับ เวฟ 110i AT นะครับ เป็นเวฟออโต้นะครับ อันนี้ผมก็ คร่าวๆนะครับ ก็คือเขียนรายการเขียนวงจรให้ดู คร่าวๆแล้วกันนะครับ โอเค ฝากติดตามฝากกดไลค์ให้ด้วยนะกัน นะครับผม โอเค ขอบคุณครับ